<laughs> ซึ่งไลฟ์สดผมจะไม่ทำ <laughs> ผมจะตัดทิ้ง <laughs> ไอ้ฉาก ผมจะตัดแต่ฉากน่ากลัวมา ผมจะตัดแต่ฉากน่ากลัว ผมจะไม่ตัด ฉากเล่น ฉากเล่นผมจะให้ดูนิดนึง เราก็มาต่อคืนที่สามคืนที่สี่ จากที่ stream ไปคืนหนึ่งคืนสอง ที่ผมกดทิ้งแล้วกดใหม่ เฮ้ย เล่นเขาบอกคืนสี่เฟรดดี้มา ไม่รู้สิ เห็นไอ้หน้าโปรไฟล์นี่ไหม เฟรดดี้มา ก็ต้องไปเสี่ยงดวงดูแล้วกันว่ามันจะมาให้ไหม เราไปเล่นคืนสามเลยดีกว่า ไม่เอาเด้อ ไม่เอาเด้อ เริ่มมาก็แปดเก้าเก้า คนกายมาแล้ว เขาบอกมันมีจมูกเฟรดดี้ เออ กดได้แค่เฟรดดี้
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
คืนสี่ต้องฟังเสียงเฟรดดี้
Uh,
ให้ดี
uh, I'm not implying that they died.
อ่า
That, that, that's not what I mean.
ชีก้าหายตัวแรกเลย
Uh, anyway, I, better not take up too much of your time.
อ้า ปากมา เลย
Uh, things start getting real tonight.
เปิดไฟดูด้วยจิต
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
จิต วิญญาณมา
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit,
จิต วิญญาณภาค จิตวิญญาณคืนหนึ่งคืนสองต้องมา แล้ว
uh, try playing dead.
ทำไมชิก้า หายตัวแรก
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
ถ้าจบภาคนี้ เมื่อไหร่ถ้าผมเล่นจบนะ
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to
ผมจะเล่นแค่คืนห้าก็พอ
stuff a metal skeleton into you.
คืนหกคืนเจ็ดนี่ไม่เอา แล้ว
Wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that.
ชิเกน
It's best just not to get caught.
คือโบขยับกันเนาะ
Uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
เฟรดดี้ไม่ ขยับวันนี้
See you on the flip side.
ก็ดีแล้ว ไม่อยากโดนเฟรดดี้หรอก ชิเก้น หรือของเหรอ มาเร็วเกิน หาอะไรกินครับ หาอะไรกินแถวนั้นนะ เกมผี เป็นเกมที่ต้องดูกล้อง รอผีมันมาแล้วค่อยปิดประตู นี่สินะที่เรียกว่าเกม ไม่ขยับ เออ นี่ไง อ่า มาแล้ว มาแล้ว เออ หนีแล้วมันมาแล้ว นั่นไงมันมาแล้ว มันมาแล้วพูมาแล้วครับ มันมาแล้ว มันอยู่ อยู่ใกล้ๆมันมาแล้ว มันมาด้านหลังแล้ว มันหายไปแล้ว เฮ้ย มันหายไปไหน ไม่เล่นแบบนี้นะ ไม่เล่นแบบนี้ เฮ้ย ฟ็อกซี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ลืมฟ็อกซี่ไปเลย นี่เพิ่งตีหนึ่งเอง แค่ตีหนึ่งก็ ไม่ไหวแล้ว เอาเป็นว่าผมจะเล่นแต่ละคืนก็พอ คือคลิปนี้ ขอเล่นคืนเดียว คืนที่สี่ค่อยมาเล่นอีก ไม่ไหว โอเคมันหายไปไหนกันหมด ไปดูกล้อง โอเควันวันนี้ ทำไมเองไม่เดิน โอ้โหโว้โว้ ใจเย็นครับใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นคุณออกตัวเดียวเลยนะ ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่เร็วไปแล้วครับพี่ ใจเย็นครับพี่ เร็วไปแล้วเร็วไปแล้ว ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ นั่นไงนั่นไง ใจเย็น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  ไปแล้ว ใครบอกมันไปแล้ว ออกไป มันกลับมาอยู่หลังประตู โอเคมันไปแล้วมันไปแล้ว มันมาแล้ว ทำไมค่อยๆไปทีละ step ทำไมไม่ไปนู่นเลย โอเคบอนนี่ไม่ออกเฮ้ยโชคดีโชคดีออกตัวเดียว ไม่ต้องดูแลเยอะ โอเคมันหนีไป โอเคมันหนีไปแล้วไปไหนของมันแล้วไม่รู้นะไปรื้อขยะแล้วมั้ง เสียงรื้อขยะมา เฟรดี้ บอนนี่บอนนี่ บอนนี่หายบอนนี่หาย ไม่หายจริง ไม่เห็นมัน สวัสดีครับพี่ไอ้กระต่ายย้อมสี บอนนี่มาแล้วตีสาม สวัสดีครับพี่ อย่าเปิดประตูครับพี่ มาแล้วมันมาประกบคู่แล้ว มันมาแล้วประกบคู่แล้วไม่ไหวแล้ว คืนเดียวพอไม่ไหวแล้วคืนสามเนี่ย ไม่เอาน่ากลัวจัดเลย น่ากลัวจัด อะไร หรือขึ้น บอนนี่ ไปใส่ นายไปไหน มันมาแล้ว บอนนี่ไม่ขยับเลย ตีสี่แล้วเลย ให้ตีห้าเถอะ ตีห้ามันจะรุมผม คือเดียวผ่านเนาะ นายไปไหนลุยมันคุยขยะอะ หาของกินเนี่ยที่แก มันมาแล้ว มันมาแล้วนั่นไงว่าแล้ว ตีห้าสิทำไมตีสี่นานจัง ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ โอเคโอเค เอ้ามัน อุ้ยเสียงเฟรดดี้ โอเคบอนนี่อยู่นี่ ชิเก้น เสียงเพลง โอ้เฟรดดี้อยู่เนี่ย ตีห้าสิ เฟรดดี้ยังไม่มา โอ้มดมดมด โอ้เสียงเพลงดังมาก โอ้กล้องนั้นเสียงเพลงดังมาก ไม่ไหวจะเคลียร์ จะผ่านแล้วเร็วๆฟ็อกซี่ อ้า โอเคมันอยู่ติดกล้องแล้วฟ็อกซี่ไม่ไปโอเคโอเค เฟรดดี้หรือเปล่านะ เฟรดดี้โอ้ยเฟรดดี้มาเฟรดดี้มา ยิงด้วยเฟรดดี้มันร้องเพลงเฟรดดี้มา เห็นตาไหมนะ เฟรดดี้ ท่านครับเพิ่งตีมันตีห้าแล้วนะครับท่าน ท่านครับ ท่านเป็นวงนักร้องท่านเป็นนักร้องท่านจะมาหลอกผมไม่ได้ โอ้มันมาแล้วโชคดีเฟรดดี้ฝั่งนี้พอดี บอนนี่ไม่มาเลย โอเคบอนนี่ไม่ไปไหนเลย เฟรดดี้ โอเคเฟรดดี้ไม่ไปไหนเลย โอเคหกโมง คืนนี้หลอนจัด เอ๊ อ่ะคืนสี่เราจะไม่ที่เล่นนะ โอ้ ในที่สุด ในที่สุด ผมก็ผ่านคืนสามได้ ไปคืนสี่คลิปคลิปหน้าคืนสี่ผมจะรอดไหมไม่รอดหรอก มั้ง ไม่กล้าเล่น <laughs> มันน่ากลัวไปผมจะไม่เล่นคืนหกคืนหกคืนเจ็ดเนื่องจากไม่น่าไหว ก็เดี๋ยวก็ไปภาคสองต่อนะถ้าเล่นจบถ้าเล่นไม่จบก็ไปภาคสองเลย สำหรับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ